สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งก็จะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับบทบาทของผู้บริโภคกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าผู้บริโภคเนี่ยมี บทบาทหน้าที่อย่างไร ใช่ไหมเอ่ย ผู้บริโภคเนี่ยก็คือผู้ที่ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการใช่ไหมคะซึ่งนักเรียนเองก็เป็นผู้บริโภคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนในส่วนของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยพร้อมกันไหมคะเตรียมหนังสือพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าเตรียมหนังสือพร้อมแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะเปิดหนังสือนะคะไปหน้า120นะคะ จนถึงหน้า121ได้เลยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเรียนกันเลยนะคะ การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็จะหมายถึงสิ่งที่นำมาผลิตเป็นสินค้าและบริการต่างๆ เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์นะคะหรือว่าผู้บริโภคนั่นเอง นะคะ แล้วทรัพยากรการผลิตก็หมายถึงสิ่งที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ นะคะก็สามารถที่จะจำแนกออกเป็น 4 ประเภท นะคะได้แก่ที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการหรือเขาเรียกว่าปัจจัยในการผลิตนั่นเองนะคะก็จะต้องมี 4 อย่างนี้นะคะ ที่ดินนะคะ แรงงาน ทุน ผู้ประกอบการนะคะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทรัพยากรในการผลิตหรือเรียกว่าปัจจัยในการผลิต นะคะที่ นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการนั่นเอง นะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นหลักการและวิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช่ไหมเอ่ยการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็จะมีหลักการและก็แนวทาง นะคะ นักเรียนก็ต้องมีการวางแผนการผลิตอย่างรอบคอบนะคะ ก็อย่างเช่น ดูเลย มันเป็นการใช้ทรัพยากรในการผลิตนะคะให้คุ้มค่ามากที่สุด ใช่ไหมเอ่ยโดยผู้ผลิตเนี่ยจะต้องวางแผนว่าจะผลิตอะไร นะคะจะใช้ทรัพยากรชนิดใดปริมาณเท่าไหร่จึงจะเกิดประโยชน์และก็คุ้มค่ามากที่สุด ใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้ผลิตเองจะต้องคำนึงถึงปัจจัยในการผลิตอย่างเหมาะสมด้วย นะคะ เพื่อป้องกัน ข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจนทำให้สูญเสียทรัพยากรโดยไม่เกิดประโยชน์ก็ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะครูให้นักเรียนได้ดูก็คืออย่างเช่นต้องการผลิตสินค้าอาหารทะเลแช่แข็งอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องมีการวางแผนการผลิตอย่างรอบคอบนะคะ โดยการนำทรัพยากรหลักที่ใช้ในการผลิตก็คือ อะไรคะ สัตว์ทะเลก็อย่างเช่นกุ้งหอยปูปลานะคะ แล้วก็ควรตั้งโรงงานผลิตใกล้แหล่งทรัพยากรที่ใช้เป็นวัตถุดิบก็อย่างเช่นในจังหวัดที่ มีทะเล ใช่ไหมเอ่ย ซึ่งเหมาะแก่การผลิตสินค้าและบริการอาหารทะเลแช่แข็ง เห็นไหมคะเราก็ต้องมีการวางแผน นะคะ เพื่อ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการผลิตสินค้าและบริการ นะคะโดยนำ ปัจจัยการผลิตทั้ง4เนี่ย มาใช้ นะคะ แล้วก็ ใช้ทรัพยากร อย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด นะคะ หนึ่งก็คือลดปริมาณการใช้ก็อย่างเช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก นะคะ แล้วก็ หันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ ก็คือเราเนี่ยช่วยการลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ ต่อไป 2 การใช้ซ้ำการใช้ซ้ำเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ย นำสิ่งต่างๆที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำให้คุ้มค่าที่สุดนะคะก็อย่างเช่นนำขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนำมา เป็นภาชนะปลูกต้นไม้ได้นะคะ แล้วก็นำกระดาษที่ใช้เพียงหน้าเดียวเนี่ยกลับมาใช้ซ้ำได้ แล้วก็นำกระดาษเหลือใช้หรือว่ากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมาใช้ห่อของเพื่อกันกระแทกก็ได้นะคะ ต่อไป การซ่อมแซมนะคะ การซ่อมแซมเนี่ยเป็นการซ่อมแซมของที่ชำรุดเสียหายให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างเช่น นำเสื้อผ้าที่ขาดเนี่ยมาเย็บซ่อมแซมเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่หรือว่านำมาตกแต่งก็ได้นะคะ นำของเล่นที่เสียมาซ่อมแซมให้กลับมาเล่นได้ใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปการแปลสภาพเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ก็อย่าง อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการนำสิ่งต่างๆที่ใช้แล้วเข้าสู่กระบวนการนะคะ แปลสภาพเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็อย่างเช่นการนำขวดแก้วที่ใช้แล้วมาผ่านกระบวนการเพื่อหลอมขึ้นมาใหม่ นะคะ แล้วก็ การนำกระดาษที่ใช้แล้วมารีไซเคิลผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นแก้วกระดาษถุงกระดาษ กล่องกระดาษ เห็นไหมคะ นี่แหละก็คือการแปลสภาพเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ทั้งหมดนี้ก็คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า นะคะ ต่อไปก็คือเป็นการสร้างจิตสำนึกของคนใน สังคมให้รู้ค่าของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด นะคะ ก็คือมันเป็นการสร้างจิตสำนึก นะคะ โดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1 ก็คือสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรทั้งในระดับครอบครัวชุมชนและประเทศชาติ 2. ส่งเสริมความร่วมมือในการช่วยกันดูแลแหล่งน้ำป่าไม้และทรัพยากรอื่นๆในชุมชน 3. มีการรวมกลุ่มกันเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรก็อย่างเช่น แหล่งน้ำป่าไม้ดิน นะคะ 4. ร่วมกันศึกษาค้นคว้าและก็ติดตามข้อมูลข่าวสารด้านการอนุรักษ์ทรัพยากร 5. ร่วมกันกำหนดมาตรการวิธีการดำเนินงานเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ นะคะ นักเรียนสามารถที่จะปฏิบัติตนเพื่อใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรบ้าง คะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ช่วยกันดูแลแหล่งน้ำต่างๆได้ไหมคะ ได้ ช่วยกันปลูกต้นไม้ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นการวางแผนใช้ทรัพยากรโดยประยุกต์เทคนิคและก็วิธีการใหม่ๆ นักเรียน มาดูกันนะคะว่าสามารถนำมาใช้ใน ได้ในหลายลักษณะนะคะ อันนี้เนี่ยนำเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยก็คือเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศนะคะ ก็คือทันต่อสภาพเศรษฐกิจและก็สังคม ใช่ไหมเอ่ย ก็คือ โดยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยออกแบบลวดลายของผ้าทอได้ไหมคะ ได้นะคะ ใช้เครื่องจักรเกี่ยวข้าวแทนแรงงานคน นะคะ การนำผลผลิตทางการเกษตรมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซลนะคะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์มาช่วยในการทำการเกษตร เห็นไหมล่ะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรานำ เทคโนโลยีนะคะ หรือว่าเทคนิค ต่างๆนำมาใช้เพื่อปรับใช้ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ทันต่อสภาพเศรษฐกิจต่อสังคมปัจจุบันด้วย นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคะ นักเรียนเข้าใจกันไหมเอ่ยว่าเราสามารถใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนเนี่ย เราก็ต้องมีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช่ไหมเอ่ย โดยการวางแผนการผลิตอย่างรอบคอบ นะคะแล้วก็การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า นะคะ แล้วก็จะมีการสร้างจิตสำนึกของคนในชาติให้รู้คุณค่าของทรัพยากร มีการวางแผนการใช้ทรัพยากรโดยประยุกต์เทคนิคหรือว่าวิธีการใหม่ๆเข้ามาใช้ นะคะ ทุกอย่างเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้ทรัพยากรให้มันคุ้มค่าแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนกันนะคะ แล้วก็ครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 3 หน้า 122 แล้วก็ แบบทดสอบที่ 1 หน้า 125 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย